สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวราศีมิถุนจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า มิถุนายนนะคะ จนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวมิถุนทุกท่านคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเอ่อคลิปของสองอาทิตย์หลังของเดือนธันวาคมนะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำเป็นพิเศษนะคะ มีใครรำคาญเสียงไก่ขันไหมเอ่ย คือขอโทษจริงๆนะคะ คือข้างบ้านผู้อ่านเขาเลี้ยงไก่ เราก็เลี้ยงเยอะด้วย น้องก็ขันทั้งวันนะคะ ถ้าเกิดเสียงมันเข้าไปเนี่ย ก็ ขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษจากใจว่าน้องอาจจะทำเสียงดังไปนิดนึงนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวมิถุนสิบใบนะคะ นอกจากเสียงไก่แล้วจะมีเสียงนกพิราบนะคะ มีเสียงนกเขา มี <laughs> เยอะมาก ก็ จริงๆไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ คือใครไม่รู้เนี่ยคิดว่าผู้อ่านอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ ทะเบียนบ้านก็กรุงเทพมหานคร แต่ว่า น่าอิจฉานะ มีเสียงนก เสียงไก่ เสียงกา เสียงสารพัดสัตว์เลยนะคะ ถือว่า มีความสุขดีนะผู้อ่านชอบนะ ที่บ้านคือต้นไม้เยอะด้วยไงคะ นกก็จะเข้ามาทำรังทำอะไรเยอะพอสมควรเลยนะคะ ที่บ้านนี่มีนกเกือบยี่สิบชนิด ก็จะมีเนี่ยเสียงแบบเนี้ยเยอะไปหมดนะคะ โอเคเข้าเรื่องกันนะ ชาวมิถุนนะคะ ชาวมิถุนนะคะ ดีใจด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาสวยมากนะคะ คุณมี อะไรในใจที่ค้างคาอยู่หรือเปล่า อะไรที่ คุณรู้สึกว่า คุณติดใจอยู่ คุณคาใจอยู่อะไรพวกนี้นะคะ หรือปัญหาที่มันทำให้คุณหนักอกหนักใจอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยคุณจะฝ่าฟันและผ่านไปได้ มันจะจบนะ สองอาทิตย์นี้นะคะ ชาวมิถุน อะไรที่ เอ่อเป็นปัญหาคาราคาซัง เป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคุณน่ะ บอกเลยนะคะว่ามันจะจบ และดีใจด้วยกับ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะหนักใจเรื่องงาน บางคนอาจจะหนักใจเรื่องคู่ ความรักนะคะ ที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักที ต่อไปเนี้ยสองอาทิตย์เนี้ยพ้นสองอาทิตย์นี้ไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลาย มันจะค่อยๆจบลง เอ่อปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆจบลง ไอ้ที่คุณคิดว่ามันไม่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันก็จะกลายเป็นดีนะคะ ถือว่าดีนะ ดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ของงานเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณ เป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่ทำงานฝ่าฟันค่อนข้างที่จะ ทำงานเร็วนะคะแล้วก็สองอาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับคนรอบข้างนะคะมีความสุขกับกับครอบครัวมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานเอ่อมีความสุขกับ กับคนรอบตัวคุณนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานนะคะคุณจะมีความสุขกับคนรอบๆตัวเหล่านี้นะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะบุตรบริวารดีไหมดีนะคะบุตรบริวารเนี่ยนำพามาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะคะบริวารคุณถ้าเกิดคุณทำงานเป็นทีมมีทีมงานนะคะทีมงานคุณก็ขยันขันแข็งทำทำงานหาเงินมานะคะช่วยกันหาเงินทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะนำพามาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะคะส่วนหัวหน้าดีไหมหัวหน้าก็ดีนะคะมีความลำเอียงนิดๆหน่อยๆนะคะเขาก็จะมีความเด็ดขาดในระดับหนึ่งนะคะลูกค้าก็ดีนะคะลูกค้าเขาก็ ให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณเป็นคนทำงานรับผิดชอบได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมอบหมาย การซื้อหรือการให้บริการของคุณเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครเข้าไปขายเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ซื้อแต่พอคุณเข้าไปเนี่ยเขาจะซื้อนะคะเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณนะคะว่าคุณจะช่วยเหลือแล้วก็ทำให้เขาได้ดีที่สุดแล้วก็สามารถ ฝากใจเอาไว้ฝากใจฝากตัวไว้ที่คุณได้คือเขามั่นใจขนาดนั้นเลยนะก็ถือว่าเกณฑ์ดีนะคะเรื่องของงานนะ ส่วนต่อมาในเรื่องของ เอ่อที่ไพ่อยากจะเตือนใช่ไหมคะ จริงๆเราไม่มีอะไรที่ต้องเตือนเลยนะคือถือว่าไพ่ดีมากนะคะชาวมิถุนช่วงสองอาทิตย์นี้นะ ในเรื่องของ เอ่อ หัวหน้าเนี่ยเขามองคุณว่า คุณเป็นเหมือนดาว ดาวเด่นของในใจเขาเลยนะดีอ่ะหัวหน้าดีมากนะคะช่วงสองอาทิตย์นี้เขาจะดีกับคุณมากๆเลยและมันทำให้คุณน่ะได้มาซึ่งเงินทองด้วยนะคะอาจจะบางคนอาจจะมีโอกาสได้ คือได้โบนัสเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยโบนัสจะไม่ออกแล้วแหละน่าจะไม่ได้แล้วแต่มันมีโอกาสที่คุณได้คนเดียวนะ คือเหมือนกับเรียกไปคุยแล้วก็บอกว่าให้แค่คนเดียวอย่าไปพูดกับใครก็อันนี้เป็นอย่าเรียกว่าเป็นโบนัสเป็นแบบเหมือนเงิน เอ่อ เงินน้ำใจเงินอะไรอย่างเงี้ยเงินใส่ซองมาให้เลยต่างหากอะไรเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะถือว่าถือว่าดีนะคะคือดีมากๆนะการเงินของชาวมิถุนนะคะในช่วง สองอาทิตย์นี้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้การเงินไม่มีปัญหา มีเงินมีทองใช้ได้แบบเต็มไม้เต็มมือนะเงินดีนะแต่ไม่มีเรื่องโชคลาภนะคะ เงินของคุณมาจากการทำงานมาจากการสู้ด้วยตัวคุณเอง มาจากการฝ่าฟันด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือว่าบางคนน่ะ เอ่อ เดี๋ยวต้องเดินทางเพื่อที่จะ ไป ทำงานแล้วเพื่อให้ได้เงินก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะ คือยิ่งคุณเดินทางมากๆอ่ะคุณจะได้เงินเยอะขึ้นนะคะ ถ้าเกิดลักษณะงานของคุณเป็นการที่ต้องออกไปพบหาลูกค้าเยอะๆ เพื่อที่จะได้ลูกค้าเยอะแล้วคุณจะได้เงินเยอะนะ หรือจะได้ปริมาณเยอะอะไรเงี้ยทำอะไรที่มันเป็นปริมาณเยอะ เดินทางไปแล้วไปทำอะไรที่มันได้เยอะๆ คุณต้องทำเลยตรงนั้นนะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คุณได้เงินเยอะมากขึ้นนะคะ ลักษณะของชาวมิถุนนะคะ สองอาทิตย์นี้จะเป็นลักษณะนี้นะ ส่วนต่อมานะคะ ในเรื่องของเอ่อความรักนะ ความรักนะคะ ความรักของชาวมิถุนเนี่ย เอ่อถ้าคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยมันเหมือน มันเหมือนเอ่อ คุณปรับความเข้าใจกันแล้วคุณเข้าใจแล้วคุณคุณเข้าใจกันมากขึ้นแล้วคุณเหมือนได้เกิดใหม่ ได้เกิดใหม่ได้ เหมือนได้แฟนใหม่นะคะ ถ้าเป็นเป็นคนเดิมของคุณน่ะ คุณก็เหมือนกับเขาปรับตัวเขาปรับความเข้าใจกัน แล้วเขาก็ปรับปรุงตัวปรับปรุงนิสัยทำให้คุณเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณได้แฟนคนใหม่ ขึ้นมาอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวทำให้คุณฟีลได้ว่า เอ้ยเหมือนฉันได้แฟนใหม่เลย หรือเขาไป ลดน้ำหนักปรับหุ่นอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปทำศัลยกรรมมาก็ได้นะคะ แล้วก็สวยขึ้นหรือหล่อขึ้นอะไรเงี้ย คือความรู้สึกคุณอะคุณเหมือนได้คนคนใหม่ ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ย คุณก็ เหมือนตอนนี้คุณ move on ได้แล้วกับเรื่องเดิมๆ เรื่องในอดีต เรื่องที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวด ช้ำใจเสียใจกับ คนเก่าหรือเรื่องเก่าหรือแฟนเก่าอะไรเงี้ย หลังจากสองอาทิตย์นี้ไปเนี่ย มันก็คือคุณจะ move on ได้ ชีวิตคุณจะจบ คุณจะ คุณจะไปต่อได้ละ คุณจะไม่ติดอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้วนะคะ ไม่ติดกับเรื่องของความเสียใจแล้ว คุณจะฝ่าฟันแล้วก็สู้ แล้วก็ move on ได้นะคะ ชีวิตคุณจะปรับจะเปลี่ยนแล้วก็พลิก ดีขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนต่อมาในเรื่องของ สุขภาพ แล้วก็อุบัติเหตุเนาะ อุบัติเหตุไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ สุขภาพเนี่ย ก็จริงๆแล้วจะไม่มีอะไรรุนแรงเลยนะ ก็ระวังเรื่องเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะ ปวดกล้ามเนื้อหลังไหล่นะคะ ถ้าทำงานเยอะๆ อย่างที่เคยบอกไปเสมอนะคะ ว่าทำงานออฟฟิศเนี่ย แล้วมันมีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ ถ้าเรานั่งคอมพิวเตอร์นานๆ ก็ลุกขึ้นขยับร่างกายบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ มันไม่ไหลติดไม่ไหลล็อกไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใครที่มีโรคหัวใจนะคะอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่งช่วงสองอาทิตย์นี้อาจจะมีโอกาสกำเริบได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คืออารมณ์คุณจะค่อนข้างใจร้อนนิดนึงนะในช่วงสองอาทิตย์นี้จะมีความใจร้อนมีความหุนหันพลันแล่นมีความมุทะลุมีความพูดจาแบบไม่ค่อยระวังอะค่ะคือให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจานิดนึงเนื่องจากว่าถ้าคุณพูดจาตรงเกินไปเนี่ยบางครั้งมันไปทำให้คนเขาเสียใจหรือคนรอบข้างที่เขาได้ยินได้ฟังแล้วเขาเสียใจได้เกิดขึ้นได้นะคะซึ่งพอเขาเสียใจแล้วคุณก็จะต้อง มาเสียใจอีกทีนึงว่า ไม่น่าพูดเลยแล้วก็อาจจะต้องไปขอโทษเขาแต่ถ้าคุณเป็นคนอีโก้สูงขอโทษใครก็ไม่เป็นไปกันใหญ่เลยคราวนี้ยิ่งแบบเราก็รู้สึกเสียใจคาราคาซังอยู่อย่างนั้นนะคะว่าทำไมฉันไปพูดกับเขาแบบนั้นแล้วฉันไม่น่าพูดเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงฉันไม่อยากขอโทษอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆนะคะก็ก่อนที่เราจะพูดให้มีสติไตร่ตรองใคร่ครวญคำพูดให้ดีแล้วค่อยพูดออกไปเนาะมันจะแก้ไขแล้วก็ช่วยอะไรให้ดีขึ้นได้นะคะ โดยรวมๆแล้วนะคะสำหรับชาวมิถุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องหนักใจนะทุกอย่างที่มันเลวร้ายหรือมันไม่ดีปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอมันจะจบแล้วนะคะในสองอาทิตย์นี้นะยินดีด้วยนะคะแล้วก็ดีใจเป็นกำลังใจให้ให้ชาวมิถุนทุกท่านนะคะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะผู้อ่านจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามานะคะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผู้อ่านอ่านทุกคอมเมนต์และมีความสุขทุกครั้งที่ได้อ่านนะคะขอให้ชาวมิถุนทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอให้สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ